ดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา ให้ทุกคนเล่นเกมนี้นะคะ นี่เกมสลามนี่ ก่อนอื่นต้องเข้ามาเกมก่อนถ้าเรามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่มันจะมีเกมต่างๆอะไรพวกนี้ต่างๆ นี่ มีเนื้อสลามที่เขาเอามาให้เราต่างๆนะคะ เราจะมา ลอง โทษทีค่ะ แป๊บนึงก็ละ อะไรกันไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ มันจะมีสลามให้เราเลือกกันอยู่แล้ว นี่สลามสีทองก็มี yes นี่สลามไม่ค่อยสวยตรงนี้นะคะ สลามขึ้นรอ เนี่ยเอาแบบสลามสวยๆเนาะ นี่สลามสีเป็นสีทองเลย วิ เนี่ยเขาดีจริงอ่ะ แต่ต้องเอาให้ไปให้ได้ค่ะทุกคน เอาไปละ ถ้าเรา มันก็จะมีตังค์ ตังค์อยู่ครบนั่นเองค่ะ ถ้าเรานะคะทุกคนว่ามันก็จะมีไว้เท่าไหร่เนาะ อืม แค่ขออนุญาต ออกนิดนึง ก็ละ เห็น ถ้าทุกคนอยากว่าอยากทำสลามเองให้กดรูปสลามตรงนี้ อันนี้ทั้งหมดที่น้องแก้มทำสลามนะ ตรงนี้ได้เลย กดบวกสลามมันจะมีสลามอะไรพวกนี้มาให้เรานะครับ ของเราจะเอาเป็นสลามนี้นะ นี่สลามอันนี้เลย ใส่ขั้นตอนแรกใส่ส ลาม นี่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ คนสลาม เอ๊ะมันจะมี สีเราเหลืองตัวเองเราจะ ใส่สีชมพูนะคะ วันนี้คือ สีชมพูให้หมดเลย เดี๋ยวนั่นเองทุกคน ต่อไป ไปว่าอันนี้ก็แล้วกันเนาะ มันจะมีกันเลือกสีให้ อ๋อเราจะสีชมพูก็แล้วกันเนาะ นี่ ใส่ให้เพียบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งให้เรา ในการเลือกเอาดอกไม้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่กับเลือก นี่เลย นี่นี่นี่ นี่เลือกให้สวยเลย เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้แหละ ง่ายมากอ่ะโฆษณามาอีกแล้วละ โอ้ ต้องเร็วหน่อยนะ นี่เสร็จแล้ว นี่นุ่ม นี่ ควรแนะนำแอปนี้แบบไม่ต้องอันนี้เลยอ่ะ มันนี่ก็ไม่ต้องหาไปอะไร แถมให้ตังค์มาด้วยทุกคนดี สุดๆ จริง ไม่แคปไปทำไมก็ไม่รู้ นี่เห็นไหมคน มันดีมันฟินมันเป๊ะมันปังค่ะ ก็มีอีกเกมนึงก็เกมนี้นะคะ ไปเลย Let's go Let's go วันนี้เราก็จะมีสอน ทำอุ่งอุ่งน้อยด้วยนะคะ ด้วยดินเบานั่นเอง นี่ของเขาก็จะนี่เขาที่จะเหมือนกันอยู่นะ นี่ สามารถ เพิ่มได้เหมือนกันอืม มีสลามอะไรพวกนี้นะ นี่เอาสลามใส่ลึกดีกว่าเนาะ นี่สุดยอดเลยค่ะ นี่ก็คือให้เราคนนะ คนกว่าเราจะเข้ากันได้ เอง นี่อันนี้มันเป็น นี่สุดยอด แบบ healthy ค่ะ นี่คือคน healthy มาก อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ได้มาแล้วจ้า นี่ มันเจ๋งเจ๋งปังมันเจอ มันเป๊ะมากเลยค่ะ นี่โหลดฟรีไม่มีค่าจ่ายค่ะ ทุกคน ขอจบเพียงค่ะ บายบายค่ะทุกคน ยูฮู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  ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮูยูฮู